หุ้นเด่นของเราก็เมื่อกี้พี่อุ๋ยบอกว่าน้ำมันลงอะไรพวกนี้ลงก็อันนี้ก็ได้ประโยชน์จากน้ำมันลงเหมือนกันแล้วก็งบออกมาดีกว่าคาดนะครับการ์ตูนไม่อยู่เลยฝากมาเลยนะก็คือตัว
มาก
TOA นะครับกำไรออกมาดีกว่าคาดเนี่ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดีสุดในรอบเจ็ดไตรมาสนะหุ้นเด่นของเราในวันนี้นะครับมาจากยอดขายในประเทศนะครับที่แข็งแรงนะปกติไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย ก็เรียกว่าเป็น High Season ได้นะสำหรับ เอ่อ เรื่องของภาคก่อสร้าง นะครับแล้วก็เอ่อ
ใช่ค่ะ
Gross Margin อันนี้ดีขึ้นชัดเจนนะครับเพราะว่าหนึ่งคือน้ำมันลงนะครับสองคือตัวไทเทเนียมไดออกไซด์เนี่ยมีการปรับ ส่วนผสมนะครับนำเข้าจากจีนมากขึ้นนะครับซึ่งจีนเนี่ยจะถูกกว่าฝั่งสหรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมเลยดีทั้ง top line แล้วก็ดีทั้ง margin นะ อันนี้ผมแอบแปลกใจ ทุกคนมากเลยนะว่า ขนาดว่าไตรมาสหนึ่งทุกคนจะกังวลค่าไฟกันหมดนะแต่ปรากฏว่าผมไม่เห็นมีบริษัทไหนที่ gross margin ลงแรงเพราะค่าไฟอะไรอย่างนี้เลยนะครับส่วนใหญ่ margin แต่ละคนเนี่ยออกมาดีกว่าคาดด้วยซ้ำแล้วก็ดีขึ้นจาก
อืม
คิว สี่ นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมคิดว่าแข็งแรงนะครับ
ก็โชคดี อืม ค่ะ โชคดีว่าขยับไปในราคาขายได้ ได้นิด ๆ เพราะว่าสังเกตว่ากำไรที่ออกมาดีเนี่ยค่ะ เอ่อ ถ้าจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาคือบรรทัดต้นทุนนะ แต่ตัวรายได้เนี่ยถือว่าดีเลยอะค่ะ กำลังซื้อใช้ได้
ครับผม กำไรทั้งปีคาด สองพันสองร้อย ล้านนะครับโต สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ คิว หนึ่ง คิดเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะเห็น upside นะสำหรับ TOA นะครับคิดว่าประมาณการมี upside แล้วก็ราคาเป้าหมายปัจจุบัน สี่สิบ บาทเนี่ยก็มีโอกาสขยับขึ้นได้นะครับเดี๋ยวแต่ตอนนี้ยังคงไว้ก่อนยังไม่ได้มีการปรับอะไรนะครับแล้วก็แนะนำซื้อนะสำหรับ TOA เป็นหุ้นเด่นวันนี้ที่สำคัญก็คือราคา TOA เนี่ยไม่ perform เลยในช่วงที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่ายังไม่ตอบรับตัวงบที่ดีนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะแนวต้านแรกก็ให้ไปสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด บาทสำหรับตัว TOA นะครับเป็นหุ้นเด่นของวันนี้นะครับ